สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันนี้ทนายอยากมาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในการจับพระ หลวงพ่ออลงกต ในความรู้สึกของทนายที่เป็นชาวพุทธเนี่ยฮะก็รู้สึกจะไม่ค่อยสบายใจนัก เนื่องจากว่า หลวงพ่อเนี่ยเคยทำคุณงามความดี ในการช่วยชีวิตคนนะ เป็นจำนวนมาก แต่ว่าโอเคเมื่อ เมื่อหลวงพ่อโดนจับไปแล้วทนายก็ไม่อยากจะพูดมาก แล้วโดยเฉพาะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไปขุดกันนะมันมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมีการ ส่งข้อมูลไปให้สื่อแล้วก็ช่วยกันโจมตีไม่ผิดนั่นก็ต้องผิดนี่ไม่ผิดนี่ก็ไม่ผิดนั่น เพื่อที่จะได้หาเหตุในการที่จะว่า จับกันละกัน โดยเฉพาะก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าหลวงพ่อจะลงจะหลบหนีอะไรกันแล้วแต่ออกไปมั่วไปหมดเลย ซึ่ง ท้ายสุดแล้วเนี่ย เหตุที่ ศาลอนุมัติหมายจับเนี่ยเนื่องจากพนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องต่อศาลศาลก็ก็ต้องดูจากพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวน ยื่นขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ พิจารณาเหตุมันเกิดจากการเสนอขึ้นไปของพนักงานสอบสวนซึ่งศาลจะพิจารณาตามพยานหลักฐาน แต่เคสเนี่ยที่ศาลยอมออกหมายจับเพราะว่า โทษในคดีที่หลวงพ่อเนี่ยโดนเนี่ย ทนายไปดูแล้วเนี่ย มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ดและหนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยโทษมันก็หนึ่ง ห้าปีถึงสิบปีดังนั้นเนี่ยนะครับ เหตุที่จะออกหมายจับตามวิอาญามาตราหกสิบหกเนี่ยถ้าโทษเกินสามปีแล้วเนี่ยสามารถขอออกหมายจับได้และอันที่สองก็อาจจะเกิดจากว่าเกรงว่าจะหลบหนีนี่คือเรื่องเคสนี้นะเกรงว่าจะหลบหนีเพราะว่ามีการเหมือนปล่อยข่าวออกมาว่าเนี่ยหลวงพ่อ อยู่ในรถจะออกไปและพร้อม กับมีเงินซุกซ่อนอยู่อะไรทำนองนั้นนะครับ และอันที่สามก็คือไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ดังนั้นเหตุที่ออกจับหลวงพ่อได้ก็คือโทษเกินสามปีแล้วก็ น่าจะมีการ เหมือนกับ อ้างว่าจะหลบหนีแต่ใครจะเชื่อว่าหลวงพ่อจะหลบหนีไม่มีทางครับไม่มีทางเลยครับ คุณจะเป็นใครยังไงเนี่ยไม่มีทางหลบหนีได้แน่นอนเพราะตำรวจเขาเฝ้าคอยจ้องอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วแต่ทนายเชื่อเลยนะครับว่านั่นก็คือเหตุผล แต่ว่าไม่รู้ใครเป็นคนสร้างเหตุผลในการที่จะ ขอศาลอนุมัติออกหมายจับแล้วก็เข้าไปจับหลวงพ่อในยามวิกาลอ้างว่าอยู่ในรถมีพฤติกรรมน่าจะหลบหนีโอเคเราเราก็จะไม่ว่านะครับแต่อันนี้ก็เป็นเทคนิคของพนักงานสอบสวนหรือตำรวจที่เขาจะทำก็เป็นปกติวิสัยอยู่แล้วนะครับ แล้วตามข่าวว่าหลวงพ่อเนี่ยถูกจับเพราะว่า เป็นเจ้าพนักงาน งงไหมครับท่าน พระเจ้าอาวาสนะครับทุกเป็นเจ้าพนักงานซึ่งอันนี้มันไปเข้าพรบสงฆ์สองพันห้าร้อยห้า ก็ไม่รู้ว่าทำไมพรบสงฆ์สองพันห้าร้อยห้าจึงจับเจ้าอาวาสนะครับไปเป็นเจ้าพนักงาน เจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสนี่อยู่ในขบวนการเป็นเจ้าพนักงานหมดนะครับ ซึ่ง สงฆ์เองเนี่ยไม่รู้แล้วครับว่าก็สงฆ์ก็อยู่แบบสงฆ์นะแต่วันดีคืนดี กลายเป็นเจ้าพนักงานของรัฐไปแล้วโดยปริยายแล้วก็เข้าไปในกระบวนการกฎหมายที่มันร้ายแรงขึ้น ถ้า หลวงพ่อไม่ได้อยู่ใน คำว่าเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยเหตุที่เจ้าพนักงานตำรวจจะไปดำเนินคดีนี้ก็ยังไม่รู้จะดำเนินเหตุ ด้วยเหตุผลอะไรเพราะว่าการเป็นเจ้าพนักงานแล้วก็ก่อความผิดเนี่ยรัฐเป็นผู้เสียหายมันก็กลายเป็นว่าตำรวจก็เป็นผู้เสียหาย แล้วจะอาจจะมีตำรวจคนหนึ่งไปร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วก็ กลายเป็นว่า ขยายกระบวนการเข้าไป นะครับเพราะปกติถ้าไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานนะครับมันจะต้องมีการกล่าวโทษร้องทุกข์โดยเอกชน อันนั้นพอพอเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้หนึ่งสี่เจ็ดที่ข่าวมันออกมาว่าก็คือสรุปง่ายๆว่าหลวงพ่อเป็นเจ้าพนักงานก็เบียดเบียนเบียดบังนะเบียดบังทรัพย์ซึ่งไม่รู้ทรัพย์ตรงไหนนะครับเป็นของตนเองก็คือเป็นของหลวงพ่อหรือยอมให้บุคคลภายนอกหรือคนอื่นเนี่ย มาเบียดบังทรัพย์อันนั้นไป ซึ่งลักษณะอันเนี้ยก็คงจะไปเกี่ยวกับหมอบีเหมือนกับว่าปล่อยปละละเลยให้หมอบีเนี่ยไปเบียดบังทรัพย์ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูนะครับว่าเป็นเจ้าพนักงานหลวงพ่อเนี่ยในขณะที่ เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยมันจะต้องอยู่ในตำแหน่งของ เจ้าอาวาสและทำในกิจการของวัด แต่ในเรื่องของคนภายนอกหรือนอกหน้าที่แล้วเนี่ยอย่าง ตำรวจเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเจ้าพนักงานก็อยู่ในขณะปฏิบัติหน้าที่แต่ออกเวรแล้วก็เป็นแค่ตำรวจธรรมดาเหมือนนักการเมืองนะครับเหมือนกันหมดนะครับไอ้คำว่าเป็นเจ้าพนักงานตอนนี้ก็กลายเป็นว่าหลวงพ่อเนี่ยก็ ไม่รู้ล่ะเหมือนกับเป็นเจ้าพนักงานตลอดเวลาหรือเปล่าในความรู้สึก ของของทนายนะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้แยกแยะหรือว่าไอ้ถ้าเป็นเจ้าพนักงานก็ต้องอยู่ใน บริบทของเกี่ยวกับวัดโดยตรงเช่นบริหารวัด แล้วก็ดูแลพระในวัด นะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกิจของวัด ถ้าจะเป็นกิจนอกเนี่ยนะครับเป็นกิจนอกเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะเป็นเจ้าพนักงานได้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นเกิดเหตุอย่างนี้แล้วเนี่ยทนายก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าทนายก็เป็นชาวพุทธ คนหนึ่ง แม้จะไม่ได้รู้เรื่องศาสนาอะไรมากแต่ก็เป็นคนที่ อยากจะเห็นความเป็นธรรม แล้วก็ไม่อยากที่จะให้ เรื่องที่พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้รู้หลักกฎหมายอะไรเลยก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคนนู้นมาบอกคนนี้มาชักจูงคนนี้มาเสนอวิธีการตัวเองก็เอาเอาญาติโยมจะไปทำอะไรก็ทำมีเงินมาถวายวัดวัดก็เอาไปช่วยเหลือ คนที่เขาประสบภัย ดังนั้นเนี่ยนะครับข่าวที่มันออกมาเนี่ยที่ทนายฟังแล้วเนี่ย ถ้าหลวงพ่อไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยยังไม่รู้หลวงพ่อผิดตรงไหนเลย นะครับไอ้ที่ข่าวเรื่องบัตรประชาชนก็ให้ร้ายกันขณะกรมการปกครองออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเป็นคนละหมายเลขนะก็ก็ยังให้ร้ายนะครับแล้วไปถ่ายบ้านของหลวงพ่อสมัยหลวงพ่อเป็นหนุ่มๆอยู่อ้างว่าเนี่ยเป็น เป็นบ้านของหลวงพ่อคนเขาฟังแล้วเขาก็กลายเป็นว่านึกว่าหลวงพ่อนี่ยักยอกเงินในระหว่างที่เป็นเจ้าวาดแล้วไปซื้อบ้านแต่ไม่ใช่เป็นบ้านในสมัยหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยขบวนการในการที่ จับหลวงพ่อเที่ยวนี้ ชัดเจนเลยนะครับถ้าใครไปติดตามข่าวเนี่ยมีการให้ข่าวไปยังสื่อต่างๆเพื่อบ่อนทำลายนะทำลาย เนี่ยว่าทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งนะฮะตำรวจก็เข้ามาดำเนินการ แต่สรุปสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่หลวงพ่อโดนโจมตีมากมายเนี่ยกลายเป็นแค่เรื่องเล็กๆก็กลายเป็นว่าหลวงพ่อมาโดนในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานเอาพระไปเป็นเจ้าพนักงาน แล้วก็เบียดบังทรัพย์ ซึ่งไอ้คำนี้มันมันฟ้างมากเลยนะไอ้เบียดบังทรัพย์เนี่ยเพราะพระนี่รับเงินมาก็ใช้แบบพระแล้วก็เห็นอยู่นะครับ จะจะรู้ว่าเงินที่ถือเนี่ยกลายเป็นเงินของ ของเจ้าพนักงานแล้ว ที่ตัวเองจะต้องมีหน้าที่ดูแล อย่างนั้นพระเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยติดคุกทั้งประเทศนะครับ ติดคุกประเทศมันก็เข้าแผนทำลายศาสนาก็ธรรมดาครับแต่ว่าใครอยู่เบื้องหลังเคสนี้ทนายไม่รู้จริงๆแต่ว่ายังไงก็ข้องใจในข้อหาที่หลวงพ่อ ถูกตั้งข้อหาในคดีนี้นะครับอันนี้ทนายอยากขอความเป็นธรรมนะครับ ยังไงนะฮะว่าหลายๆเคสนะพระผู้ใหญ่เนี่ยโดนตั้งข้อหามา แล้วก็สุดท้ายศาลยกฟ้องเพราะว่าไม่มีหลักฐานแต่ว่าเคสในเมืองไทยเนี่ยกฎหมายเขาใช้ระบบกล่าวหาถ้ามีช่องทางทางกฎหมายนิดหนึ่งก็กล่าวหาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ทนายก็มองว่า ต้องไปแก้ที่พรบสงฆ์แล้ว นะฮะไปเอาคำว่าเจ้าพนักงาน ออกไปจากพระซะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระติดคุกทุกรูปนะครับพระติดคุกทุกรูปถ้าไปดูทุกวัดนะติดคุกทุกรูปนะครับ ผิดหมดนะครับทุกวันนี้ผิดหมดนะฮะ เพราะว่าพระเขาอยู่แบบพระเขาไม่ได้อยู่แบบเจ้าพนักงานเขาไม่ได้ฝึกมาแบบเจ้าพนักงานเขาไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายแล้วก็ไม่อยู่ทางโลก แต่ทุกวันนี้ กฎหมายล้าหลัง สองพันห้าร้อยห้า พรบสงฆ์ไงเนี่ย ไปเอาคำว่าเจ้าพนักงานมาครอบ เจ้าอาวาส แล้วถึงเวลาจะเล่นงานนะครับก็เอาคำว่าเจ้าพนักงานเนี่ยมาโยนความผิดให้กับ พระสงฆ์องค์เจ้าซึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะต้องไปแก้แล้วนะครับพรบสงฆ์ต้องแก้เด็ดขาดเลยเนี่ยอันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของทนายนะครับส่วนท่านใดก็จะมีความเห็นยังไงจะซ้ำเติมพระเพื่ออะไรก็ไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับซ้ำเติมไปเลยนะครับแต่ท่านต้องดูจิตสำนึกของท่านนะครับ ต้องดูจิตสำนึกของท่านนะครับ พระคนเรียกว่าไม้ล้มข้ามได้คนล้มข้ามไม่ได้อย่าข้ามนะแต่ถ้าพระพลาดพลั้งเนี่ยนะครับแต่ท่านท่านมีใจเป็นธรรมมีใจเป็นพุทธหน่อยนะครับ ท่านจะด่าพระด่าเจ้าแบบสนุกหรือด่าทนายแบบสนุกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ทนายเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นผลดีสำหรับคนที่มีจิตใจคิดทางด้านนั้นแน่นอนครับโอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุลสวัสดีครับ